Edencolors เปิดตัว inBo Botulinum Toxin สายพันธุ์สวีเดนเกาหลี พร้อมเปิดตัว Brand Ambassador มิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง บริษัท Edencolors ประเทศไทยจำกัด จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ inBo Botulinum Toxin สายพันธุ์สวีเดน และผลิตในประเทศเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยมีมิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง นักแสดงสาวและอินฟลูเอนเซอร์ ร่วมเปิดตัวในฐานะ Brand Ambassador คนแรกของ inBo by Edencolors Thailand ค่ะ
ตัวเอ่อพรีเซนเตอร์ inBo นะคะ ก็เป็นโบท็อกนำเข้าใหม่นะคะ ก็ได้ลองใช้แล้วดีจริงๆ ตรึงไว แล้วก็ไม่ตึงเกิน คือต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ลองใช้โบท็อกซ์ค่ะ ปกติก็คือมันมันก็เหมือนตามวัยอะเนาะพอเราเข้าเลขสามแล้วมันก็เริ่มมีริ้วรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากลองใช้เองก่อนว่าโอเคสินค้าเป็นยังไงเชื่อถือได้ไหม ก็เป็นสินค้าที่นำเข้ามาอะไรเงี้ยก็ลองฉีดแล้วก็รู้สึกว่าเอออีกวันตึงเลย เป็นโบที่ตึงไวมาก
เห็นผล
เห็นผลในอีกวันเลยรู้สึกตึงเลย แต่ว่าก็เนี่ยขยับหน้าได้ไม่ตึงเกินไป ใช่กลัวมากเพราะว่าเราเราถ่ายละครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มินก็กลัวว่าแบบ
ใช้สีหน้า
ใช่จะตึงเกินไป เพราะเราก็เคยเห็นที่แบบโอ้โหบางคนตึงจนขยับอะไรไม่ได้คือมินมีความรู้สึกว่าเราเรามินว่าคนหน้าแสดงอารมณ์เยอะหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยคิ้วเขาต้องขึ้นแล้วยังขึ้นได้อยู่ แล้วก็แต่ว่าเราเราอยากให้ตึงเฉพาะส่วนและบางจุดก็ขยับได้ ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์คือมันดูเหมือนแบบเป็นรายละเอียดที่เยอะ แต่พอเราได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าคุณหมอคะคิ้วหนูต้องขยับได้จมูกหนูต้องยังย่นได้แบบในแล้วคุณหมอก็เลยจัดให้แบบนั้นมินก็เอออย่างเงี้ยแหละที่ถูกต้องเราก็เลยเลือกเป็นพรีเซนเตอร์โบท็อกครั้งแรก จริงๆมันเป็นจุดละเล็กละน้อยอย่างอย่างแรกเลยคือหน้าผากแล้วก็เวลาเรายิ้มเยอะๆอะค่ะมันก็คือหางตาแล้วก็เวลาเราทำจมูกย่นบ่อยๆก็คือตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่ามันจมูกย่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่จะใช้ก็คือพวกริ้วรอยเล็กๆแล้วก็ค่อยๆฉีดทีละนิดค่ะความปลอดภัยดีก็คืออย่างแรกเลยบริษัทนี้ก็คือมีมายาวนานแล้วแล้วก็นำเข้ายามาหลายหลายหลายประเภทแล้วเรามินก็รู้สึกว่าโอเคเคยมีรุ่นพี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทนี้แล้วก็บวกกับการบอกต่อของคุณหมอในคลินิกหรือพี่ๆในวงการที่แนะนำบอกต่อกันมามินก็รู้สึกว่าโอเคเชื่อถือได้ คือคุณหมอบอกแล้วค่ะไม่ฉีดแบบบ่อยเกินไปก็คือเว้นประมาณหกถึงแปดเดือนค่อยมาเติมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมินว่าเออก็แบบอ่ะจริงๆก็ปีละสองครั้งก็กำลังดีมินก็รู้สึกว่าเอ้ยคุ้มค่าต่อการลงทุนเนาะอะไรเงี้ยที่แบบเออถ้าเราจะฉีดก็ไม่ได้ฉีดบ่อยแล้วก็ ตึงไวทันใจเหมือนอีกวันนึงจะไปงานหน้าก็ตึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาคุ้มค่ามากเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้แล้วก็มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะที่แบบดูแลให้เป็นพิเศษค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นการฉีดครั้งแรกอย่างที่มิ้นบอกว่ามิ้นเลือกแล้วคัดสรรมาแล้วดังนั้นใครที่ไม่เคยลองไม่เคยเปิดใจหรือว่ากลัวเอ้ยโบท็อกต้องใช้เวลาเจ็ดวันหรืออะไรเงี้ยที่ยาวนานมิ้นว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่แบบไวแบบฉีดวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลเลยหลับมาอีกตื่นหน้าตึงเลยมิ้นบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆอยากให้ทุกคนลองค่ะ inBo แล้วมิ้นลองมาเองแล้วมันอินได้ทุกอารมณ์จริงๆค่ะ